เป็นลูกศิษย์ของผมเธอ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 มีเกสปะ
อ้าว
ถ้าอันนี้ก็ไม่ได้นะเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีโอเคทุกคนได้แล้วแม่ขอบคุณครับอุ้ยเธอ จะท่วมแล้วว่ะทุกคนดูสินะครับข้างใน ใส่เยอะขนาดนั้นนะกินไม่อิ่มได้ยังไง ทุกคนวันนี้ที่บ้านมีผลไม้เยอะนะครับบลูเบอรี่สตรอเบอรี่กล้วยเพราะว่าเรากำลังจะทำเครปเย็นนะครับทุกคนแต่ว่าผลไม้ขัดอีกอันนึงนะครับคือเชอร์รี่วันนี้ผมก็วางอยู่ตรงนี้นะครับแต่อยู่ดีๆมันหายไป แต่สุดท้ายเจอแล้วอยู่นี่ เห็นไหมครับส้มเอาไปกินอยู่ เธอ เชอร์รี่อันนี้วัตถุดิบของเขานะ
เธอบอกว่ากินให้เหลือนิดนึงได้ไง
<laughs> กินให้เหลือนิดนึงได้แต่ว่าเธอเอาไปทั้งกองเลยอ่ะวันนี้ทำเค้กข้างบน
จะไปทำแล้วเหรอ
ไป
อ้าวเขาทำงานอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไป เขาช่วยให้ไปเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นไหมครับหน้าไม่อยากจะทำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทำเค้กอะไรอ่ะ
เค้กเย็นจ้า
อ้าวทำไมเอาสตรอเบอรี่ลูกเล็กมาหรือลูกใหญ่เขากินหมดแล้วอ่ะ
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เธอกินหมดใช่ไหม
เขากินไปสองสามลูกเอง
<laughs> ไม่หรอกถ้าเธอบอกว่าสามสามลูกอะประมาณหกเจ็ดลูกหรอก
เอาอันนี้ไหม
อันนี้ไม่ต้องจ้ะอันนี้เธอกินจ้ะ ป้า สวัสดีครับผมยุ่นนะครับอธิบายผมก่อนนะครับอาชีพผมอ่ะเป็นเชฟเครปเย็นนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกศิษย์ของผมวันนี้อยากจะเรียนสูตรของผมก็เลยพามานะครับ
วันนี้เธอเพิ่งทำครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกอะวันเกิดเธอจำไม่ได้หรือ
อ๋อจำได้แล้ว
เค้กเป็นเครปแต่ว่าวันนั้นอ่ะพังใช่ไหมครับทุกคน <laughs> ก็เลยวันนี้
แก้ตัวทำไม
วันนี้ต้องแก้ตัวแต่วันนี้ไม่ใช่เค้กนะครับเครปเย็นเครปเย็นก็คืออาหารประเทศไหน
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> วันนี้อยากจะมาเรียนใช่ไหมครับคุณ
ไม่ได้มาเรียนเลยอยู่ดีก็โดนลากมา
เอาใหม่
<laughs> โอเค
วันนี้วันนี้คุณอยากจะมาเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้ได้ยังไงครับผมเป็น professional เกี่ยวกับเครปเย็น
เห็นดูคลิปเคปเย็นเยอะแหละ ทำไมอ่ะก็เขาพูดความจริงอ่ะ
เขาบอกว่าเคยกินเครปของคุณแล้วก็อร่อยมากอย่างเนี้ย
ไม่จริงอ่ะ เคยกินครั้งหนึ่งตอนวันเกิดอุบาทมาก
ทุกคนจะเริ่มนะครับ
เขาต้องทำเหรอ
จ้า
อันนี้เหรอ
จ้าคุณเป็นลูกศิษย์อะผมภูมิใจนะคุณนะคุณก็จำได้เครปของผมมา
จำไม่ได้เขาลืมไปแล้วเด้อถ้าเธอไม่พูดถึง ขอโทษ
แล้วก็ใส่น้ำตาลจ้า เธอมันก้นใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วอันนี้ต้อง <laughs> อันนี้ต้องตีนะ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะอุ้ย
เธอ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 
โอ้ยโดนแม่ด่าแน่นอน
ตรงนี้เช็ดก่อนครับลูกศิษย์ครับคุณโซ่ ยังไม่ได้เริ่มนะครับทุกคนแต่ว่าหกน้ำตาลก็เลยเช็ด
น้ำตาลหก
อ่าแล้วก็ต่อไป นมนะจ๊ะ เธอ เทไปเลย เบาๆนะ พออุ้ยพอพอ
อุ้ยทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องใส่น้ำด้วยไง
อ๋อเดี๋ยวทดน้ำไว้แล้วกัน
เออตัดตัดก่อน ใส่น้ำด้วย เออ
เธอมาทำดีกว่าไหม
พอพอพอเธอ บอกว่าร้อยสี่สิบ
เอาออกไหม
เบาๆก่อนเบาๆก่อนอกก่อนอกก่อนอกก่อน เออพอแล้วพอ
ออกไหม
เธอ
เธอทำเองไหม
ไม่ไม่เธอทำไปแล้วแล้วก็ไข่สองฟอง โอเค ปอกไข่ก็เก่งนะ
นี่เหรอ
พอพอเออใส่ไปเลย แล้วก็อันนี้ วานิลลาวานิลลาก็หนึ่งช้อนเหมือนกันนะจ๊ะ
มันลา ตอนนี้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
เขย่าก่อนไหม
เขย่าได้เขย่าครับตกเต็กตกเต็ก
น้ำมันกระต่ายกระเตาแล้ว
เอาเหรอ <laughs> เออใส่ไปเลย จุ่มจุ่มก็ได้จุ่มไปเลย เออ
ช้อนเดียวเหรอคะ
เออเธอรู้ไหมทำไมวันนี้เขาให้เธอทำ
เพราะว่า
เขาก็ชอบกินไง ให้เธอจำไงเดี๋ยว
no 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 no
เดี๋ยวต่อไปเขาบอกว่าอยากกินเธอก็ทำให้เขาหน่อยนะ
no
โนอะไรอย่ามาตีเลย
ใช้นี่ตีเหรอ
ใช่จ้ะ
ตียังไงอะคะ
ตีให้แบบแบบแป้งเลยเออ
อุ้ยไม่ยอมแตกอะดูดิ
อะ
ไม่ยอมแตกอะ
ไม่ยอมเต็กตรงไหนเธอก็ไม่ตีไง เก่งจังเก่งจังเธอเก่งนะเธอสนุกใช่ไหม
เขาว่าเธอทำเถอะเขาอยากเป็นตากล้องเหมือนเดิมอ่ะ
เธอก็ใจตั้งเขาไปแล้วเขาต้องสอนเธอ
เขาจ่ายตังค์เธอตอน
<laughs> มามามาเขาทำเอง
ขอบคุณ
เธอไม่อยากจะทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ชอบ
อือหือจ้ะเขาทำให้ได้จ้ะ แป้งจบแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ฉันรันเฮ้ยมีแก๊สปะ
อ้าว
เดี๋ยวไปเอาแก๊สก่อน
เอาแกปิกนิกไง
แก๊สปิ๊กขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เหรอ
ได้ดิ ทำไมอ่ะ
เอารอแป๊บหนึ่งนะ ได้ใช่ไหมไม่ใช่มาเผาบ้านนะ
ไม่ใช่ อูเอาเตาแก๊สปิกนิกมาเพราะว่าเตาแก๊สตรงนี้มันไม่มีอ่ะมัน
อันนี้ต้องเปิดกระจกก่อนไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะมันก็เหมือนกันน่ะ
เปิดกระจกก่อนดีกว่าเขากลัว
มันเหมือนกัน
เขาไม่ค่อยคิดจะทำอยู่ตรงนี้เลยอะ
ไม่เคยคิดจะใช้แป๊ก <laughs> เตาแก๊สปิกนิกในห้องเลย
ก็เหมือนอันนี้แหละนี่ชื่ออะไรนะวันนั้นนะเขาไปงานกะทิน่ะ
ขนมเบื้องยวน
อืม
แหมเธอร่อนเป็นแล้วนี่เพราะเธอทำขนมเบื้องยวนบ่อย
ก็ใช่ไง
เธอแกเตาแก๊สมันเอียงเป็นคลื่นแหละ เธอย่างเกลียดเข้าไปใหญ่เลย
จะออกใช่ไหม ว้า
จะได้หมดเร็วๆ
เธอ เธอไม่อยากจะกินเครปเย็นเหรอ
ไม่เห็นอยากจะกินเลย
ปกติผมชอบกินเค้กอยู่ใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้อ่ะ ไม่กินมานานแล้วอ่ะจริงๆมันหิว dessert ไงช่วงนี้ไม่ไปไหนก็เลยอ่ะมันมันไม่ได้กินนานแล้วก็วันนี้แม่ก็ไม่อยู่ ก็ทำยังไงอ่ะต้องทำกินเองเออเขาลืมเครปเย็นอ่ะมีทำแบบหลายสีได้นะเธออยากอยากจะสีอะไร
เฉยๆค่ะ
เธอเล่นกับเขาหน่อยสิ
อ่าสีส้ม
โอเค
จุดหนึ่ง
ดูเป็นน่ากินไหมดูดิ
น่ากินจ้ะดูแล้วจ้ะหุ้ยทำไมเป็นสีแบบนี้อ่ะทำไมสีเขียวไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้ย
มีสีเขียวแบบอีกเขียวนึงไม่ใช่หรอเนี่ยมันเธอใส่เขียวไหนไป
ต้องใส่สีนี้อ่ะ อันนี้สีอะไรอ่ะโอ้โหอันนี้มัน
เขียวขี้ม้า
<laughs> นี่แหละต้องใส่สีแบบนี้ใช่ไหมเออ รู้สึกเหมือนชาไหม ชาเขียวเออ
เหมือนชาเขียว สวยกว่าสี original
เออเฮ้ยสีแดงสวยจังอ่ะ
เหมือนโยเกิร์ตเลย
ใช่ไหมโอ้โหไปอยู่ไหนก็สวยเนาะ ว้า
สีแดงสตรอเบอรี่เธอ
ว้า สีเหมือนเนี่ยไข่นกกระทาเดี๋ยวทุกคนเข้าหน้านะครับนานๆทีอ่ะผมจะทำไข่นกกระทาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม
จะทำเก่งให้ดูนะครับทุกคน
่ ไม่เอา
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับวันนั้นนะผมจะทำไม่เก่งใช่ไหมครับแล้วก็ไม่อร่อยด้วยไม่ว้าวด้วยใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมจะทำให้แบบ professional ให้ดูนานๆทีนะ
ทำไมต้อง acting อย่างนั้นด้วยเมื่อกี้เสร็จแล้ว
เสร็จจริง ต้องตีวิปปิ้งครีมอ่ะจริงๆอันนี้คือยากที่สุดสำหรับผมนะครับทุกคนวันนั้นน่ะทำพังเพราะว่าวิปปิ้งครีมนั่นแหละทำให้แบบฟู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 ยากแต่ว่าวันนี้ผมก็รู้แล้วผมก็เชลช่องฟีดมานะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
มาเธอเธอถ่ายเดี๋ยวเขาทำให้ มีดก็ไม่คมเลย
อือหือมีรู้ใหญ่เลยอ่ะ เหมือนไอติมเนาะ เธอชอบกินหวานใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ให้หวานก็ได้ หรือว่ายังไม่เย็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไปไหนอ่ะ
ขอเอาอิ่มน้ำแข็งมา ถ้าอันนี้ก็ไม่ได้นะ เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี
ก็เขาบอกให้ซื้อวิปครีมแบบฟูๆมา
เออ
เธอวิ่งมาเปลี่ยนทำไม
ไม่เหมาะกับ
professional อย่างเธอ
ใช่ เออทำไมเป็นอย่างนี้ วันนี้ เลือกเมนูผิดนะครับจริงๆอ่ะ เขาเขาพาแม่มาแล้ว <laughs> เรามันเปลี่ยนวิธีสองสามรอบแล้วอ่ะ
ปกติจริงๆต้องแช่เย็นทั้งหัวทั้ง ทั้งไอ้นี่ทั้งอะไร
อ๋อปกติตรงหัวเชื่อไว้เย็นเย็นแบบนี้เหรอครับใส่ตู้เย็น
ใช่ใช่ใช่ หัวตีแล้วก็โถนี่ต้องแช่เย็นลองดูแล้วกัน ช่วยได้แค่ไหน
เออน้อยไป
น้อยเหรอ
อันนี้รวมกับ Anchor ไหมครับแม่
สี่คนละสี่เลย
ใช่ต่อไปผมก็ไม่ไม่ใช้ Anchor แล้ว
มันไม่เกี่ยวกับ Anchor ยูนแช่เย็นเฉยๆยูนไปแช่ freeze จะเป็นน้ำแข็ง ลองดูนะ
โอเคทุกคนได้แล้ว <laughs> สุดท้ายได้
ขอบคุณแม่ด้วย
แม่ขอบคุณครับแม่มาแล้วก็ได้ได้ปุ๊บเลย
อย่างนี้ใช่ไหมน้อยไปไหมวิบอะแค่นี้พอไหม
พอก่อนนะครับ
เออ
อยู่ตรงนี้ใส่
กล้วย
กล้วยใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
อืม
ไปวางมั่วๆไปเหรอต้องพับยังไงจะถึงสวยอ่ะพับอยู่ตรงนี้กันไหม เธออันนี้มันไม่ใช่แล้วว่ะ
มาให้เขาทำมั่ง
อืมทุกคนอันนี้มันคือแบบโอ้โหไม่ใช่แล้วอันนี้ดูเหมือน
โตเกียว
เออ ลองดูดิ
เธอกลืนน้ำลายทำไม
หิวอ่ะเออของเธอสวยนะ อือหืออือหือ จริงๆม้วนดีกว่านะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออม้วนสวยกว่าเธอใส่มั่วๆไปนะ โอ้ยจะพับได้โอ้ยเธอ เธอท่วมแล้วว่ะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ไว้ตู้เย็นแป๊บนึงแต่ว่าวันนี้จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวรีบใส่ก่อนนะ
บาย
พร้อมหรือยัง
กินเคฟกัน เขารู้แล้วว่าไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะใช้กรรไกรตัดเอา
มิดดีกว่ามิดไปสวยไง
แช่แซง
อือหื อมีหลายซี่ปุ๊บเลยอ่ะแม่ กินเคฟเย็นกันนะครับเออวางอย่างนี้สวยเนาะบางชิ้นใหญ่บางชิ้นอ้วนบางชิ้นยาวนะ
ปกติจะตัด ตัดเอานะ
อันนี้คืออะไรอ่ะกล้วยเหรอ
กล้วยจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับแม่
อร่อยดี
เธอ
สวยนะ
ว้า แค่เข็ดแต่ว่าไม่เห็นเท่าไหร่นะอันนี้เชอรี่ของเธอชาลัน
อืม
เธอใส่เชอรี่เยอะเนาะ
มองไม่เห็นแน่นอน
เออมองไม่
เพราะว่ามันลูกเล็ก
ดูเหมือนไอติมนะเฮ้ยอันนี้กล้วยอ่ะ
กล้วย
ว้าว
กล้วยอร่อยค่ะ ลองกิน
กล้วยอร่อยกว่าเพื่อนเลย
บ้านเราไม่ชอบกินกล้วยไม่ใช่หรอครับแม่
ไม่ชอบกินกล้วยกัน
ไม่แต่กล้วยมันหวานนะ
แต่ว่า แต่มันอยู่กับเคฟแล้วอร่อย
แม่เป็นยังไงบ้างกับสตรอเบอรี่
ไม่ได้เรื่อง เปรี้ยวๆไม่เข้ากัน กล้วยเข้าอ่ะเยอะ
อ๋อ แล้วเขายังไม่กินคิดแคทของเขาเลยอ่ะเขาต้องกินนะ
ดิฉันอร่อยไหมมันหวานไงคิดแคทอะ
อันนี้แหละคิดแคทแม่คิดแคทอร่อย
เพราะมันหวาน
จริงเหรอ
ตอนแรกแม่ไม่อยากกินกล้วยแต่กล้วยมันอร่อย
เออ แปลกดี พอกินแล้วรู้สึกอร่อย
รู้สึกทำไมอิ่มจัง
เพิ่งกินข้าวไป
กินแค่พอหอมปากหอมคอแล้วกัน แล้วก็ไปแช่ไว้เหมือนเดิม
แล้วก็สุดท้ายลองกินอันนี้นะ
อร่อยของหวาน dessert dessert
มันมันเปรี้ยวแปลกดีอ่ะ จริงๆกล้วยกับคิดแคทอร่อยที่สุดอ่ะพูดตรงๆ
ที่เค้กแม่ยังไม่ได้กินแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน วันนี้ยังไม่กินเข้ากันดีกับวิป เฮ้ยทำทำแบบนี้บ่อยๆกินแบบนี้บ่อยๆเอาไว้ก็เป็นครอบครัวโตกลมไหม
แม่ผมไม่เคยกินเครปเย็นมันอ้วนอย่างนี้หรอก ปกติที่ตลาดนะชิ้นแค่นี้นะน่าจะเครปตลาดอ่ะสามชิ้นกับอันนี้ชิ้นหนึ่งเท่ากันเก็บไว้ตู้เย็นกินพรุ่งนี้ต่อดีกว่า
เดี๋ยวเขาเก็บให้
โอเคนะครับทุกคนวันนี้เครปเย็นมั่วๆของเรากินเสร็จแล้วนะครับ
ใครจะไปอ้าปากไหว
ทุกคนดูสินะครับข้างใน <laughs> ใส่เยอะขนาดนั้นนะกินไม่อิ่มได้ยังไงน่าจะตกไปหนึ่งเดือนนะผมก็ไม่อยากกินเครปก็ได้นะแต่ว่ารสชาติก็อร่อยนะครับถ้าให้ผมเลือกอร่อยที่สุดอ่ะผมก็คือแบบกล้วยกับคิดแคทอ่ะจริงๆแต่กล้วยอันนี้ผมไม่ซื้อมานะครับอันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไปอาปาก
มาจากแม่
น้องเกลียงมาให้น้องเกลียง
น้องเกียง
น้องเกลียง
จริงเหรอน้องเกียงขอบคุณนะจ๊ะจริงๆอ่ะผมไม่ซื้อกล้วยมานะแต่ว่าวันนี้ผมก็เจอกล้วยพอดีก็เลยใส่นะโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ